เหตุการณ์นี้เราก็ตามกันมาตั้งแต่วันแรกกรณีเรือของกลางหายไปอย่างลึกลับ
ค่ะ
พร้อมกับน้ำมันที่บอกว่าเป็นของกลาง 300,000 กว่าลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หายแบบอันตรธานออกไปจากอ่าวไทยทุกคนก็งงเหมือนกันไอ้ตรงจุดนี้ก็คือเขาบอกว่าบริเวณทะเลฝั่งชลบุรีในพื้นที่ของท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบ
ค่ะ
ตรงจุดนี้เรือดันหายไปตั้งแต่วันที่ 11 ถูกไหมหาย 11 แล้วก็หาไม่เจออีกเลยจนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมแจ้งให้ทราบก่อนแล้วกันมีรายงานข่าวแล้วเราก็เช็คตรวจสอบไปแล้วบอกว่าขณะนี้เจอเรือทั้ง3ลำเป็นที่เรียบร้อยเปิดภาพเรือวันที่หายมาก็ได้ฮะเรือ3ลำที่หายไปเนี่ยก็คือขณะนี้มีการเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นบอกว่ามีการลอยไปอยู่ต้องบอกว่าลอยเหรอ
ค่ะ มีบางลำที่ลอยลำเนื่องจากน้ำมันหมดแต่อีก2ลำเนี่ยยังมีน้ำมันอยู่แล่นอยู่เข้าไปน่านน้ำของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
จุดที่บอกว่าไปเจอเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นผังข้อมูลให้หน่อยฮะ
ค่ะ
จุดที่ไปเจอลักษณะก็คือว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมีการแกะรอยแล้วบอกว่าเรือทั้ง3ลำนี้ที่บอกไม่มี GPS ไม่มีวิทยุเขาถูกถอดอะไรออกหมดเลยเหลือแต่เข็มทิศอย่างเดียวเนี่ยไอ้ที่ไปได้เนี่ยน่าจะมีความชำนาญแล้วจุดที่ไปเจอก็คือน่านน้ำมาเลเซียตามรายงานบอกว่าหลังจากออกที่ไทยแล้วมีการไปเข้าที่กัมพูชาไปผ่านน่านน้ำของเวียดนามแล้วค่อยวกกลับมาที่มาเลเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อเลี่ยงการจับกุมของตำรวจน้ำของไทยเนี่ยแหละแต่ในที่สุดบอกว่าเจอแล้วแล้วล่าสุดบอกว่าจะมีการลากกลับมาที่น่านน้ำไทยพรุ่งนี้น่าจะถึงประมาณสักช่วงเที่ยงและจะเอาเรือทั้ง3ลำไปจอดเอาไว้ก่อนที่
ค่ะ
สงขลา
ค่ะ
อ่ะอันนี้เปราะที่1เจอแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกลับมาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมเชื่อไหมคำถามที่เกิดขึ้นคืออะไร เรือที่เจอของกลาง 300,000 กว่าลิตรยังอยู่ครบหรือเปล่า
ค่ะ
ตามรายงานวันนี้เนี่ยจริงๆเราสอบถามไปบอกว่ามีบางส่วนที่หายแต่ยังยืนยันไม่ได้นะว่าหายไปเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ถ้ามันหาย 300,000 ลิตรต้องมีคำตอบแล้วแหละเพราะไอ้เรือที่ไม่หายที่จอดอยู่2ลำอ่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีอะไรเลยถูกไหมแต่เรือที่หายคือ 300,000 ลิตรแล้วหายไปเลยแล้วมันดันมีพิรุธอีกหลายอย่างมากคุณผู้ชมฮะ ผมขอไปดูเรื่อง มิเตอร์น้ำหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เปิดภาพมิเตอร์น้ำมาหน่อย มิเตอร์น้ำที่บอกว่าเราไปเจอเมื่อวานว่ามันกำลังหมุนหมุนหมุนอยู่แล้วเลขมันเปลี่ยนคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราไปเจอเราเจออะไรนี่ฮะ นั่นคืออะไรอ่ะ นี่คือของวันนี้เลยนี่อันนี้ของล่าสุดวันนี้เลย
หมุน หมุนติ้วติ้วเลย
เปิดคู่กับเมื่อวานหน่อยก็ได้ฮะ
ค่ะ
ของเมื่อวานเนี่ยมันเป็นลักษณะคือหมุนแหละแต่มันอยู่นิ่งๆตอนช่วงเราไปแต่วันเนี้ย
อืม อืม
มันโชว์ให้เราเห็นเลย
ค่ะ
ว่ามันหมุนจริงๆ
อืม
ซ้ายมือเนี่ยคือวันนี้ขวามือคือของเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมโอ้ยน่าจะใช้น้ำกันแบบสนุกสนานน่ะ
อืม
ถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำใช่ไหมที่เพิ่งย้ายมาประจำการตรงจุดนี้แทนของคนเก่าที่เด้งไปอ่ะก็คือพันตำรวจเอกขจรยศทรงประดิษฐ์ผบ.เรือกลุ่มงานเรือตรวจการกองบังคับการตำรวจน้ำ รักษาการแทนท่านผู้กำกับเก่า มาประจำการที่นี่แล้วพาผู้สื่อข่าวเราไปดูแล้วบอกเสียมาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้ว
อืม
นี่คือภาพเมื่อวาน ตัดไปวันนี้เลยฮะ
ค่ะ
วันนี้ท่านผู้กำกับก็น้อมรับกับเราจริงๆแล้วบอกกับเราว่าไงรู้ไหมผมเข้าใจผิดจริงๆตัดภาพมาวันนี้เลยฮะท่านผู้กำกับขจรยศนะฮะพาผู้สื่อข่าวของเรานฤทธิ์บุญนิ่มไปดูที่ท่าเรือแล้ววันนี้ให้เราขึ้นเรือด้วย
ค่ะ
เป็นเรือของเจ้าหน้าที่นี่ไปแล้วฮะ ถือว่านี่คือการเปิดใจแล้วยอมรับเลย
ค่ะ
ตำรวจเองเนี่ยยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเราบอกโอ้น่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนหลังจากที่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของช่อง8ไปลงนำเสนอว่าโอ้ยมิเตอร์มันใช้ได้ทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงของเลขได้แล้ววันนี้ที่ไปเจอมิเตอร์หมุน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 อยู่สรุปยังไงกันแน่ ไอ้ท่อน้ำเนี่ยใช้ได้ใช้ไม่ได้ สรุปแล้วคือใช้ได้ถูกไหม
ค่ะ
ใช้งานได้ตามปกติแต่ท่อจริงๆแล้วเนี่ยคือเมื่อวานที่พาไปคือสื่อสารกันผิดท่านบอกนะอันนี้ดูเนี่ยไอ้ที่ใช้ได้คือแบบนี้
ค่ะ
คือท่อมันจะมีการลำเลียงน้ำประปาเข้ามาพอเลียงมาเสร็จปุ๊บมาถึงตรงกลางทางเรือลำไหนจอดก็จะเอาไอ้สายยางเนี่ยมาจุ๊บถูกไหมแล้วก็จ้ำเข้าไปในเรือแล้วก็ใช้ได้
ค่ะ
แต่ท่านบอกเมื่อวานที่บอกเสียเนื่องจากว่าเข้าใจผิดเพราะตอนนั้นพาเดินไปอยู่ปลายทางเลย มันเสียจริงๆ
คือเสียท่
ไม่ได้เสียทั้งหมด
อที่ปลายทาง
ท่อที่ปลายทางเสียแต่ท่อที่กลางทางใช้ได้เอาท่านไม่บอกเราตั้งแต่เมื่อวานล่ะท่านบอกอ๋อคือก็ลูกน้องบอกมาก็ยังไม่
ค่ะ
ได้สำรวจอะไรมากเพิ่งย้ายมาเหมือนกันพี่ก็เพิ่งมาดูพื้นที่ลูกน้องรายงานบอกเสียมา10
ค่ะ
ปีพี่ก็เลยบอกว่าเสีย10 ปี ผมขอดูภาพกล้องวงจรปิดไอตอนรถกระบะที่บรรทุกถังน้ำเข้ามาหน่อยได้ไหมไอที่เขาเรียกว่าเบาอะ
ค่ะ
พอบอกว่า ท่อมันใช้ได้ แล้วคำว่าเบา ที่มีการเอาน้ำเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยชี้แจงกันไปว่าน้ำที่เข้ามาที่ท่าเพราะว่าท่อมันเสีย
ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ท่อไม่เสีย ถังเข้ามาทำอะไร
ถังเขาเอามาใส่น้ำที่มันสะอาดเนื่องจากว่าน้ำที่มาจากท่ออันเนี้ยมันขุ่นมันสกปรกถ้าต้องออกเรือไปไกลๆเอาน้ำมาดื่มมาหุงข้าวอาจจะท้องเสียไปป่วยบนเรือกลางทะเลมันลำบาก
อ๋อเหรอ อ๋อก็คือจะบอกว่าน้ำที่ต่อท่อวันนี้ที่มันใช้ได้แล้วเนี่ยที่ไม่ได้เสีย10
ค่ะ
ปีคือมันขุ่นมันไม่สะอาดถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไอ้น้ำขวามือที่ต้องขนมาก็ยังยืนยันว่าเป็นน้ำอยู่ แต่เป็นน้ำที่สะอาดกว่า
ค่ะ
แล้วถ้ากินจะไม่ท้องเสีย
ค่ะ
เปิดภาพน้ำวันนี้ฮะเดี๋ยวไปก่อนจะมาฟังเสียงนะดูนฤทธิ์ก่อนวันนี้ท่านผู้กำกับก็เดินไปคู่กับเราไว้แหละนฤทธิ์ลองเปิดก๊อกน้ำแล้วลองเนี่ยพิสูจน์ดูว่าน้ำมันเป็นยังไงเปิดมาปุ๊บแล้วนฤทธิ์ลองกินเลย
ค่ะ
ว่าดมกลิ่นดูเป็นยังไงเอาลองดูฮะบรรยากาศช่วงนี้
นี่คุณผู้ชม
บริเวณ นู้นมัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาชี้แจงแล้วนะครับ
ไม่ได้ใช้
ว่าน้ำเนี่ยมันมีการใช้ได้ แต่เมื่อวานเนี่ยที่ตำรวจไปดูเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งนู้นคือท่อเนี่ย ตรงเนี้ยมันเสีย แล้วก็ใช้การต่อสายยางสายสีเขียวเนี่ยครับ ให้ดูก็ไม่แปลกที่คนงานเขาบอกว่าเขาจะใช้อาบน้ำนี่นะครับ ไหลแรงเลยนี่ โอ เค
อันนี้ก็โอเคแสดงว่า น้ำ
กินได้ไหมเนี่ย
สภาพ
พี่ กินได้ไหม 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 ไม่อยากรู้เฉยๆว่ามันกินได้ไหมครับพวกพี่กินไหม เอาไว้หุงข้าวไหม น้ำประปาธรรมดากินได้
นี่ได้ยินใช่ไหม
อา
น้ำประปาธรรมดากินได้เลยแล้วนี่ผู้กำกับยืนข้างๆนะก็กินโชว์กันไปแบบนี้แหละฮะบอกมันขุ่นแต่ว่าเราเห็นจากสายอ่ะเราก็ดูมันใสนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ไม่ได้ดูขุ่นอะไรขนาดนั้นฟังเสียงท่านผู้กำกับหน่อยแล้วกันนะผู้กำกับบอกว่าตำรวจน้ำก็ขอโทษก็ยอมรับว่ามันเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากว่าลูกน้องรายงานมาแบบนั้นผมเองก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแต่ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้มีการลักลอบดูดน้ำมันเถื่อนจากเรืออย่างแน่นอนไอ้ที่เห็นรถกระบะเข้าไปเนี่ยก็เป็นการขนน้ำเข้าไปนั่นแหละเพราะน้ำข้างในที่ต่อท่อที่มันไม่เสียแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นน้ำที่ไม่สะอาด
อืม
ไอ้น้ำที่ขนเข้าไปในวงจรปิดเป็นน้ำสะอาดไม่ได้มีการขนน้ำมันเถื่อนอ้าวฟังฮะ
ขอยืนยันนะครับว่าตาม พยานหลักฐานก่อนแล้วกันในส่วนที่ พี่เข้ามารับตำแหน่งแล้วก็ได้ทราบข้อมูลในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้เห็นข้อมูลในบางส่วนแล้วก็การ รายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาการ นะครับอยู่เนี่ยเขาก็ บอกว่าในส่วนนี้ก็มีกล้องวงจรปิด อยู่ที่ท่าเทียบเรือซึ่งพี่ก็ไปดูมาเมื่อวานก็มีท่าเทียบกล้องวงจรปิด ติดอยู่บริเวณท่าเทียบเรือจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการ ขนถ่ายน้ำมันโดยเฉพาะนำน้ำมันจากเรือประมงของกลางเนี่ยออกมาเนี่ย ก็จะต้องมีข้อมูลมาแล้วว่า อาจจะมีการนำ รถเข้าไปขนออกมานะครับซึ่งเชื่อได้ว่านะครับเพราะว่าพี่ก็เพิ่งมาเห็นคือหมายความเพิ่ง ยังไม่ได้เห็นหลักฐานทั้งหมดซึ่งตอนนี้หลักฐานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ พนักงานสอบสวนของและก็การ สืบสวนสอบสวนของกองปราบปรามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอเบื้องต้นว่ามียืนยันว่า
คุณผู้ชมฮะก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ออกมาให้ข้อมูลกับเรา
ค่ะ
ตัดไปดูวันนี้ต่อฮะเข้าไปที่เรือหน่อยวันนี้ท่านก็บอกอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปดูเลยมันจะมีเรือตรวจการของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมที่จอดอยู่ก็เลยให้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปดูซึ่งเรือลำนี้คือเรือของคนที่เขาถูกจับก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีเรือที่เราเข้าไปดูในเรือแล้วไปเปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำเลยเอาเรือตรวจการนะ น
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูภายในเรือกันนะครับว่า
ี่ฮะ
น้ำที่เขาใช้เนี่ยมันมีความสะอาดมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวทางผู้กำกับเขาจะพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือห้องพักเรือ ห้องของเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่กัน แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยในห้องน้ำจะอยู่ เขาเรียกว่าชั้นล่างชั้นใต้ดิน <laughs> เรียกว่าชั้นใต้ท้องเรือ อันนี้คือห้องน้ำนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาใช้กัน อันนี้ถือว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับเนี่ย
ตอนนี้มันยังไม่ถึงกับสะอาดมาก
อ่า
แต่มันเริ่มตกตะกอนแล้ว
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะและคุณผู้ชมลองดูไปเรื่อยๆนะน้ำที่เราเปิดเราก็เลยลองขังเอาไว้หน่อยก็ให้ความเป็นธรรมแหละว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด
อ๋อ
ค่ะ
แต่น้ำแรงใช่นะ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เรือตรวจการนะเรือตรวจการยังใช้น้ำอยู่เลย
ค่ะ
แต่เมื่อวานบอกว่าอะไรนะเสียวันนี้
เท่าที่สังเกต
ค่ะ
ท่านบอกว่าไม่เสียแล้ว
อืม
อ่ะก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ท่านชี้แจง
สี
คุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าน้ำมันก็ยอมรับมันก็มีขุ่นอยู่บ้าง
ค่ะ
ผมมองด้วย
คือเขาบอกมันจะใช้ที่ลักษณะคือเอาไปกินเนี่ยเดี๋ยวกลัวจะท้องเสียน้ำกินก็เลยต้องมีการขนจากข้างนอกเข้ามาแต่น้ำเนี้ยใช้อาบใช้ลาดชักโครกอะไรพวกนี้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะนอกจากเรือลำนี้แล้วเราก็เลยไปเรือของพี่สุดหล่อก็คือเรืออีกลำหนึ่งที่เราเดินไปอ่ะไอเรือที่บอกว่าเป็นคนที่ถูกจับก่อนหน้านี้กับเรือของกลางแต่เรือของกลางสองลำยังจอดอยู่ที่ท่าเราไปเจอพี่สุดหล่อฮะวันนี้เขาก็เอาน้ำมาโชว์เราเหมือนกันว่าเขาก็ใช้น้ำจากจุดนี้เขาก็ยืนยันบอกน้ำมันใช้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ววันนี้ลองดูภาพน้ำหน่อยฮะไอ้ที่อยู่ในถังอ่ะแกลลอน เบื้องต้นพี่สุดหล่อบอกว่าผมก็ใช้น้ำได้ปกตินะก็ต่อใช้อาบถูกไหม
ใช่ค่ะก็ใช้อาบใช้หุงข้าวอะไรแบบนี้แต่ก็ยอมรับมันก็เหมือนมีบางวันเหมือนกันที่มันก็ขุ่นอะไรแบบนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ก็ใสแบบปกตินี้เลยก็มองในแง่ดีเป็นไปได้เหมือนกันที่บางวันขุ่นเจ้าหน้าที่เขาก็หวังดีอะค่ะขนน้ำสะอาดจากข้างนอกที่ผ่านเครื่องกรองมาแล้วเอาไว้ใช้บนเรือก็เป็นไปได้ส่วนเรื่องของการดูดน้ำมันเถื่อนออกจากเรือที่ตรวจยึดได้ตัวของพี่สุดหล่อบอกว่าเอ๊ะผมว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าการที่จะไปลักลอบดูดน้ำมันจากเรือที่ยึดได้เนี่ยคือ มันใช้เวลานานไง
แต่เรือสามลำหายไปได้โดยไม่มีคนเห็นได้นะแต่ดูดน้ำมันจะไม่มีคนเห็นใช่หรอ
เออ โอ้
มันก็แปลกแต่พี่แกถูกจับมากับเรือของกลางนะแกไม่ได้หนีไปด้วยเพราะแกอยู่ในเรือลำที่ไม่มีน้ำมันเขาก็เลยไม่ได้พาไปด้วยละมั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่ะฟังเสียงหน่อยฮะ
วันที่8พี่8 9 10ไปที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ก็ 3-4 วันแล้ว
พี่ยืนยันว่าอาบน้ำได้ใช่ไหมตอนนั้น
ครับน้ำที่ใช้อยู่สะอาดครับ
อ่า
ก็มีบางวันก็จะขุ่นก็จะขาว แต่โดยหลักโดยรวมแล้วก็คือใช้น้ำของเจ้าหน้าที่ผ่านทางนี้แหละฮะ ก็ใช้น้ำตรงนี้ปกติ ท่อเสียอาจจะ มีการรั่วซึมข้างบนพี่ก็อาจจะปิดน้ำเป็นบางวัน
อ๋อแต่จริงๆ
ซ่อมแต่จริงๆแล้วคือหลักๆก็คือยังใช้น้ำเส้นนี้ครับ
อาบน้ำใช้อาบน้ำ
ใช่ ก็ อาบน้ำทำกับข้าว ก็น้ำเส้นนี้ครับ
แล้วตอนนั้นงงไหมว่าทำไมตำรวจบอกว่าเสียตอนนั้น
ก็มีเป็นช่วงเป็นบางวันพี่เป็นบางวันนะครับบางวันแต่ผมมีการ ตุนน้ำใส่ถังไว้ ตรงนี้ผมไม่ได้เปิดน้ำตรงนี้ทุกวัน
บางวันที่บอกว่าขุ่นมันไม่สะอาดเนี่ยมันไม่สะอาดแบบระดับไหนคือมันมองเป็นขาวๆเลยเหรอครับ
ใช่ เหมือนน้ำกะทิเลยเหมือนน้ำกะทิคน ก็กะทิทำกับข้าวนี่แหละครับคือขาวอย่างนั้นเลยขาว
คือถ้ามันขาวมากๆขนาดนั้นนะคือเราก็ไม่กล้าอาบไม่กล้ากินเลยไหม
ก็ใส่ถังไว้ ก็ยังไม่ได้เอามาใช้ ทันทีทันใดก็คือมาเปิดใส่ถังไว้แล้วก็ตกตะกอนแล้วเขาก็จะใส ครับแต่ว่าเมื่อถ้าใส่ถังพักไว้ก็จะตกตะกอนข้างบนก็จะใสใช่ไหมฮะแล้วผมก็ใช้กันแบบผมก็เอามาใช้แบบปกติ สำหรับผมนะครับคือผมไม่เห็นแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะมีเพราะว่าไม่เห็น อ่าฮะแล้วถ้าดูดขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้เรือกระบวนการคืออย่างน้อยต้องใช้เวลาใช่ไหม ผมก็ทิ้งเรือเป็นไม่เคยทิ้งเรือไปไหนนานถึงขนาด อย่างนั้นคือ
เอาง่ายๆคือ
ผมมั่นใจว่าไม่มีพี่ไม่มี
ถ้าตำรวจจะรัก
เบื้องต้นคนบนเรือก็ยืนยันว่าใช้ได้แล้วก็งงว่าทำไมตำรวจถึงไปบอกว่าใช้ไม่ได้แต่วันนี้ตำรวจก็บอกแล้วมันใช้ได้แต่มันไม่สะอาด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กลัวว่าจะท้องเสียก็เลยต้องมีการขนน้ำเข้าออก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูฮะ
ค่ะ
เรือของกลางที่จะกลับเข้าประเทศไทย
อืม
ที่บอกเจอแล้วเนี่ยสรุปแล้วของกลางอยู่ไหม